สวัสดีครับ ทัศนะรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับ วันอาทิตย์นี้ครับ รายการ one หนึ่งเจ็ดสาม ก็จะ เริ่มชกคู่แรกเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ซื้อชมทาง พี พี วี ประมาณหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขั้นตอนก็ติดตามได้ในเพจของ ONE Championship Thailand นะครับ ย้ำว่าต้องซื้อดูเท่านั้นนะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่มีถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง เจ็ด หรือว่าให้ดูทางเพจนะครับ ซื้อตังค์เท่านั้นนะครับ ไปที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นการชกกันคิกบ็อกซิ่งนะฮะ รุ่นแบนตัมเวทเวยลุยกับฮิโรกิอากิโมโตะ คู่นี้ต่อยกันมาหนึ่งครั้งที่ลุมพินีเมื่อประมาณปีที่ผ่านมานะครับ คู่คี่นะ ไฟต์นั้นเนี่ยดูคู่คี่แต่เวยลุยชนะครับ แต่ว่าไฟต์นี้มาต่อยที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านของฮิโรกิ ออกเจ้าถิ่นดีกว่าครับฮิโรกิอากิโมโตะดุดันแข็งแรงครับคิกบ็อกซิ่งสไตล์ญี่ปุ่นจัดไปอ่ะขออนุญาตข้ามไปเป็นคู่สำคัญสำคัญเลยแล้วกันนะครับ ไปที่คู่ของเจ็คพีคอกครับนักชกแขนเดียว เจอกับเสือคิมสจโต้งปาจีนครับ คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงสไตล์เนี่ย มันก็บู๊ทั้งคู่นะน่าจะสนุกหลายคนมองว่าห่าง ผมดูไม่ห่างนะ เพราะว่าเสือคิมเป็นมวยที่ระบบป้องกันตัวไม่ดี กล้าแลกกล้าบวก แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของเสือคิมแข็งแรงหัวจิตหัวใจดีนะครับผมเชื่อว่าน่าจะผ่านได้ชอบเสือคิมสจโต้งปาจีนนะครับแต่ก็ประมาทเจ็คพีคอกไม่ได้นะ เห็นว่านักชกแขนเดียวแต่ไอ้แขนตรงเนี้ยที่ที่เป็นกระดูกอะฟาดแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเสือคิมก็ต้องระวังนะครับ คู่ต่อไปครับไปที่คู่ของสแตมไฟแท็กเลยแล้วกัน เจอกับคานะนะครับคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์สแตมไม่ได้ต่อยร่วม สอง ปีนะตั้งแต่มีการบาดเจ็บที่หัวเข่าก็ไปรักษาไปผ่านะครับก็กลับมาละผมว่ามีผลนะครับการหายไป สอง ปีแล้วขาเนี่ยบางทีเนี่ยคือมันมวยไม่ได้ต่อย สอง ปีอ่ะผมว่ามันต้องมีผลนะในขณะที่คานะไฟต์ล่าสุดต่อยกับเพชรจีจ้าต่อยดี แล้วได้ชกในบ้านที่ญี่ปุ่น ผมคิดว่าคานะร่างกายดีกว่า เสียงเชียร์กำลังใจ บรรยากาศแวดล้อมดีกว่า ชอบคานะ แต่เชียร์สแตมนะคู่ต่อไปครับนาบิวอานานครับขยับเวทขึ้นมาต่อยเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เจอกับทางด้านฮิโรมิวาจิมะแชมป์ เค one จากญี่ปุ่นที่มาชกแทนแฮกเกอร์ตี้นะครับเขาบอกใช้ได้อะแต่ผมดูแล้วก็ยังไงก็เป็นรองนาบิวอยู่ดี เรื่องของสรีระรูปร่าง ถึงแม้ว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยนาบิวจะเป็นรองแต่ผมดูว่าร่างกายรูปร่าง แล้วก็การเตรียมตัวของนาบิวมาดีผมว่าไหวชอบไปที่นาบิวอานานนะครับอีกคู่หนึ่งครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจอกับยูกิโยซะจาก ญี่ปุ่นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ผมว่าเวทนี้เนี่ยยูกิจะหนากว่านะแต่รูปร่างส่วนส่วนสูงนี่ไม่ต่างกันนะครับ ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมาต่อยญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็ชนะทาเครุแล้วก็มาแพ้ นาบิลนะครับคือคู่นี้เนี่ยผมดูว่ายูกิจะได้เรื่องของสภาพร่างกายเพราะว่าอึดถึกทนนะเห็นเขาต่อยช่วงหลังที่ลุมพินีนะครับเตะขาแรงหมัดหนักนะครับล่าสุดชนะเพชรธนงส่วนซุปเปอร์เล็กเนี่ยด้วยประสบการณ์ของเขาอะการแก้เกมบนเวทีการเก็บอาวุธนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีอยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวเลยคือถ้าร่างกายดีก็สู้ได้นะครับแต่ถ้าร่างกายไม่ดีก็เสร็จได้เอาเป็นว่าคู่นี้ไปไปวัดสภาพร่างกายของซุปเปอร์เล็กนะครับว่าเดี๋ยวดูวันชั่งเนี่ยว่าเป็นยังไงเนื้อตัวเป็นยังไงชั่งผ่านไหมค่าน้ำผ่านไหมถ้ามีปัญหาอีกก็แสดงว่าร่างกายไม่ดีแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าผ่านแบบทะลุยเลยอ่ะ ก็นั่นหมายถึงว่าเขาเตรียมตัวมาดีนะครับ แต่ยังยังเชื่อใจซุปเปอร์เล็กนะว่าว่าจะเอาตัวรอดได้แต่ก็แอบหวั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่ายูกิมันต่อยในบ้านแข็งแรงด้วยอาเชียร์ซุปเปอร์เล็กแล้วกันนะครับแต่ว่าชอบไม่มากคู่ต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างมารัตชีกอเลียนครับเจอกับลูคิยะอันโตะนะครับคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อวานเนี่ยตอนที่ face off กันเนี่ยจ้องตากันเกือบจะ ต่อยกันแล้วนะครับ เพราะว่าลูคิยะอันโปตัวนี้เนี่ยถือว่ามีสไตล์ที่ยียวนกวนประสาทนะครับเห็นว่าเคยชกแมตช์พิเศษกับบัวขาวนะครับเคยต่อยสากลกับปาเกียวแต่ผมดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมว่ามารัตชิวเลียนโหดกว่าดูดันแข็งแรง ผมว่าคู่นี้เสร็จมารัตนะครับชอบมารัตคู่ต่อไปครับคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ทาเครุเจอกับเดนิสพูลิสคือกติกาเนี่ยก็ มันก็เอื้อไปทางทาเครุละนะครับเพราะว่าทาเครุเขาสายคิกบ็อกซิ่ง ต่อยที่ญี่ปุ่นอีกสภาพร่างกายความสดอีกทาเครุได้เปรียบครบวงจรเลยนะครับผมว่าเดนิสพูลิสรอดยากนะครับชอบไปที่ทาเครุเซกาวะนะครับ คู่ต่อไปครับขออนุญาตออกทัศนะคู่นี้หน่อยแล้วกัน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลท์เวทคริสเตียนลีครับเจอกับ อาลีเบกลาซูลอฟนะครับจากตุรกีนะฮะ โอ้ถ้าดูจากผลงานช่วงหลังเนี่ยอาลีเบกตัวนี้โคตรแข็งแรงเลยอะนะครับผมว่าหน้าตามอะแข็งแรงดุดันนะครับคือเห็นจากหลายๆไฟที่ผ่านมาที่เขาขึ้นแข่งขันนะผมว่าเขามีร่างกายที่แข็งแรงมากนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ ผมว่าความแข็งแรงดีกว่าชอบอาลีเบก ลาซูลอฟนะครับแล้วก็คู่ชิงแชมป์โลก muaythai รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับรถถังจิตเมืองนนท์ครับเจอกับ น้องโอฮาม่า muaythai รูปร่างเนี่ยพอๆกันนะส่วนสูงอะไรก็ไม่ต่างกันนะน้องโอเตรียมตัวดีมากอายุสามสิบแปด สามสิบเก้าละแข้งหนักนะครับส่วนรถถังก็เตรียมตัวดีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าก่อนชกจะมีกระแสดราม่าเรื่องค่าตัวแต่ว่าผมว่าเขาก็เป็นมืออาชีพอะเนาะก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วนะครับคู่นี้กติกา muaythai เนี่ยผมว่าไม่ห่างนะผมว่ามันจะวัดกันตรงหมัด ผมว่าหมัดเนี่ยรถถังได้เปรียบนวมเล็กอะต่อยแม่นต่อยคมนะครับหาจังหวะโยกสร้างจังหวะต่อยเก่งนะครับ ถ้าบังแข้งของน้องโอหน่อยก็น่าจะดีก็ยังต้อง ผมว่าน่าลุ้นหมัดของรถถังมากกว่านะครับชอบรถถังจิตเมืองนนท์นะครับบวกกับความสดสภาพร่างกายที่อายุน้อยกว่าร่วมๆสิบปีอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีผลบ้างแหละนะชอบรถถังนะครับคู่ต่อไปครับชิงแชมป์โลกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ muaythai นานากะเอวาสปอร์ตเจอกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาครับเกจิอาจารย์ทุกสำนักนะครับมองไปที่นานากะหมดเลยอะนะฮะเพราะว่าความเร็วฟอร์มหลังก็ดีชกที่ญี่ปุ่นชกในบ้าน ได้เปรียบครบเลยนะฮะส่วนหนุ่มสุรินทร์ก็เตรียมตัวดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นรองเยอะจริงๆนะครับฉะนั้นคู่นี้ก็ต้องออกนานากะนะครับแต่ก็เชียร์หนุ่มสุรินทร์แหละอยากให้มันพลิกแต่ไม่รู้จะพลิกหรือเปล่านะก็ชอบไปที่นานากะนะครับแล้วก็ ขออนุญาตไป เอ็ม เอ อีกคู่หนึ่งแล้วกันยูยะวากามาสึนะครับเจอกับโจชัวพาซิโอคู่นี้ยังไงก็ต้องออกเจ้าถิ่นนะยูยะวากามาสึนะครับผมว่าชกในบ้านนะสู้ในบ้านนะยังไงก็กำลังใจดีเยี่ยมแฟนมวยญี่ปุ่นน่าจะเต็มสนามนะครับจัดไปยูยะวากามาสึมาถึงคู่เอกครับป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับซูเปอร์บอลแชมป์ตัวจริงเจอกับมาซากิโนอิริแชมป์เฉพาะกาลก็เป็นจะเป็นการรวมแชมป์นะครับพิสูจน์ว่าใครคือเบอร์หนึ่งซูเปอร์บอลนี่แพ้ตะวันฉายมานะในรูปแบบ muaythai ส่วนมาซากิโนอิริชนะน็อกตะวันฉายมาในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งมันก็ถือว่ามาเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งกติกาเนี่ยซูเปอร์บอลเขาไม่เป็นรองใครอยู่ละ นะครับผมว่าซูเปอร์บอลเนี่ยจะชกจะชกได้ดีกับมวยที่เดินเข้าหาต่อยกับพวกมาลัดต่อยกับพวกอะไรอ่ะอีกหลายต่อหลายคนที่เขาต่อยมาดักออกแม่นๆนะครับตวัดก้านคอนะเก็บอาวุธเก่งมีสเต็ปคิกบ็อกซิ่งที่ดีส่วนมาซากิโนอิริ ทรงเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับผมว่าทรงนี้เข้าทางสู้บอลนะถ้าเกิดสู้บอลไม่ประมาทไปโดนหมัดหล่นเหมือนตะวันฉายผมว่าด้วยประสบการณ์ของสู้บอลเนี่ยน่าจะช่วยให้เขาเอาชนะได้นะครับส่วนการชกที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าไม่มีผลเพราะว่าสู้บอลเดินสายชกมาทั่วโลก ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเขาเรื่อง การ สู้กับกองเชียร์เจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไหวนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่ออกทัศนะรายการ one หนึ่งเจ็ดสามที่ญี่ปุ่นครับ
DinoTalk รายการ muaythai ที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบเจาะลึกจัดเต็ม
ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์กับผู้บรรยายมวยชื่อดัง หนุ่ยไดโน
เข้มข้นทุกข่าวติดตามรายการ DinoTalk ได้ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel